สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารกิติยาคาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง ปีการศึกษาดังกล่าวมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะนิติศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คณะแพทยศาสตร์ รวมถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง จำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ คน และมีผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ปริญญาเอก และประกาศนียบัตรบัณฑิตจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ผ่านการผลิตผลงานวิจัย นวัตกรรม งานสร้างสรรค์และผลงานวิชาการคุณภาพสูงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งสอดรับกับวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับกรุงเทพมหานคร จัดมหกรรมงานวิจัย เก้าสิบ ปี นวัตกรรมธรรมศาสตร์เพื่อประชาชน โดยจัดแสดง เจ็ด นวัตกรรมธรรมศาสตร์เพื่อสังคมสูงวัย ภายใต้ทีม ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันพลัดตกหกล้ม พร้อมมอบนวัตกรรมธรรมศาสตร์ อุปกรณ์ออกกำลังกายและฟื้นฟูสำหรับการฝึกลุกยืนสำหรับผู้สูงอายุให้กับกรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปให้บริการประชาชนต่อไป มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชน ให้ความสำคัญกับปัญหาพลัดตกหกล้ม และจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ตลอดจนร่วมขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ให้น้ำหนักกับการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคม และเป็นที่พึ่งพิงแก่ประชาชน ผ่านการบริการวิชาการและให้การบริการสังคม นอกจากนี้คณาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยยังได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัย รางวัลวิทยานิพนธ์ และรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นรวม สามสิบ รางวัล ในงานประกาศผลงานรางวัลการวิจัยแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ รวมถึงมีคณาจารย์และนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ติดอันดับ World's Top ทู percent Scientist ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีฐานข้อมูลผลงานตีพิมพ์และถูกอ้างอิงอันดับต้นของโลกรวมทั้งสิ้น สิบสาม คน จัดโดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดสหรัฐอเมริกา
นายพรพงษ์เอื้อชลิตกูลนางสาวนัชชาวิบุตรรุ่งพิบูลเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวเลวีพิทักษ์มงคลนางสาวตะวันวันพิทักษ์ความดี
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ทรงเปิดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ภายใต้แนวคิด สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมไทย ความท้าทายของประเทศ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงประดิษฐ์คิดค้นเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย หรือกังหันน้ำชัยพัฒนา ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย คณะรัฐมนตรีจึงได้กำหนดให้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันนักประดิษฐ์ และเป็นเวทีสำคัญในการเผยแพร่และส่งเสริมผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของไทยให้ได้รับการยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ อีกทั้งเป็นโอกาสสำคัญในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างนักวิจัย นักประดิษฐ์ ภาคอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลักดันให้ผลงานวิจัยสามารถนำไปต่อยอด สู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงพาณิชย์และสังคม ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เพื่ออนาคตของประเทศต่อไป โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยรางวัลนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ รางวัลผลงานวิจัย รางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้น และรางวัลวิทยานิพนธ์ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลจำนวน สิบสอง ผลงานอาทิ ผลงานเรื่องนวัตกรรมหมุดจัดฟันขนาดเล็กความแข็งแรงสูง โดยเพิ่มประสิทธิภาพจากกระบวนการปรับผิวแบบการยิงอนุภาคละเอียด พร้อมทั้งทดสอบประสิทธิภาพเพื่อขึ้นทะเบียนออ ยอและการพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์อย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นวัตกรรมนี้ผ่านการออกแบบใหม่ให้มีรูปร่างการใช้งานที่เหมาะสมกับคนไทย และการทำงานของแพทย์มากยิ่งขึ้น ผลงานการศึกษาและรวบรวมการใช้พันไม้ประดับลายหม้อปูรณคตะ ในศิลปกรรมล้านนาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นผลงานวิจัยเชิงคุณภาพ จากการศึกษาพบว่าในวัฒนธรรมของล้านนา มีการใช้พันไม้ตามธรรมชาติมาออกแบบจนเกิดเป็นลวดลายประดับในงานศิลปะ ในพื้นที่เรียกว่าลายหม้อดอก นำรูปแบบพันธุ์พฤกษามาออกแบบเป็นงานศิลป์ ทั้งงานจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของลายในแต่ละพื้นที่ พัฒนาการและปรับใช้ในยุคสมัยต่างๆ เป็นประโยชน์และสร้างองค์ความรู้ใหม่ในศิลปกรรมล้านนา ผลงานเรื่องระบบการจัดการจราจรอวกาศ ของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน ปัจจุบันจำนวนวัตถุอวกาศที่โคจรรอบโลกมีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านชิ้น ถึงแม้บางชิ้นจะมีขนาดเล็ก แต่สามารถสร้างความเสียหายต่อดาวเทียม หรือไม่สามารถปฏิบัติงานต่อได้ กลายเป็นขยะอวกาศ ส่งผลกระทบกับประเทศไทยด้านความเสี่ยงการชนของดาวเทียมไทยกับขยะอวกาศ ขยะอวกาศตกลงบนประเทศสร้างความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน และค่าบริการแจ้งเตือนที่สูง การวิจัยนี้จะช่วยจัดการจราจรอวกาศ เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นคงทางอวกาศ ลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมอวกาศของประเทศไทยอีกด้วย ส่วนรางวัลผลงานวิจัยและนวัตกรรมเรื่อง สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดเก้า ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันเกษตรกรภาคเหนือนิยมปลูกสตรอเบอรี่ สายพันธุ์ที่นิยมปลูกคือพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ ต่อมามีการปรับปรุงพันธุ์จนได้สายพันธุ์ที่มีความแตกต่างโดดเด่นขึ้นมา ได้รับพระราชทานชื่อพันธุ์ว่า พันธุ์พระราชทาน แปดเก้า สายพันธุ์นี้มีขนาดผลปานกลางถึงใหญ่ ผิวผลมีสีแดงเข้มถึงแดงเลือดหมูขณะแก่เต็มที่ รสชาติหวาน มีกลิ่นหอม และมีปริมาณสารแอนโทไซยานินสูง มีประโยชน์ต่อสุขภาพในการป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากขึ้น ขณะนี้ได้ดำเนินการส่งเสริมเกษตรในเขตภาคเหนือ เช่น เชียงใหม่ พิษณุโลก และสถานีเกษตรหลวงหลายแห่ง เพื่อเพิ่มผลผลิตตามความต้องการของตลาด ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเจ้าของร้านอาหารไทยในเมืองมาลิบูนะคะที่ถูกไฟป่าลอสแอนเจลิสเผาวอดเสียหายทั้งร้านค่ะได้เปิดเผยความรู้สึกหลังการสูญเสียธุรกิจนะคะรวมถึงให้กำลังใจที่ทำให้เขามีแรงกลับมาสู้ได้อีกครั้งนะคะคุณคมสัน สิทธนวิบุญชัยผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยรายงานมาจากอเมริกาค่ะเชิญค่ะ
ครับไฟป่าครั้งประวัติศาสตร์ของลอสแองเจลิสได้เผาทำลายบ้านเรือนและธุรกิจจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือร้านอาหารไทยซึ่งเสียหายอย่างหนัก ท่ามกลางความสูญเสียหลายฝ่ายเร่งให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย
วันที่ทราบข่าวก็อยู่ที่ตลาดอยู่ เขาโทรมาบอกว่าไฟไหม้ ยังไงก็ไม่รอดแน่ชลดาวันนี้ เขาก็ส่งรูปมาให้มันใกล้ร้านมากก็เลยให้อพยพออกมาก่อนก่อนที่ไฟจะไหม้ถึงก็ก็ทำอะไร